ผู้ใด เสียงไผ่คือคุณคุณ
เดี๋ยว ข่อยคือคุณคุณหนาว่ามานี่มานี่แดนเซอร์มานี่
เอามาบังดูทีมทีมนี่แหละทั้งทีมนี่แหละนี่
แบบไหนเนี่ย
มาเลย
ปาดเบิ่งดู
เอาเสนา
โอ้เหยียบโทรศัพท์
เสนา เสนาหอย
ปาดปาดปาด
ปาดกว่ามันกองกระถินห้าง
ถ้าจะโดนแล้ว ถ้าเต้น
โอ้แม่นเบิร์ดเติ้ล
ถ้าตะโดนในพญายแหลมล่ำอยู่
ล่ำอยู่หันละ
ไม่เสนา พอดีกระเดื่องมันขาด ก็เลยซ่อมกระเดื่องอยู่
พ่อขา
อันนี้แดนเซอร์จากวงไหนครับนี่
บึงกุยแดนค่ะ
บึงกุยแดน
ค่ะ
ในหัวหน้าทีม
นั่นเลยค่ะ
ค่ะ
ปา
มูหนูหนายื้อมาแล้วค่ะให้มูหนูออกมาซะเถอะค่ะ
ตอนแรกหนูก็ไม่กุยหรอกค่ะพอมาอยู่วงนี้กุยไปเลยค่ะกุยตาม
กินไหม ต้องกินสุดต้องกินขีตะแลกโอ้ย
สุดตายเบิดแล้วค่ะ
ต้องกินคนน้ำว่าอาบน้ำมาอีละ โอ้ไรตั้งแต่นี่ที่หัวหน้าวงบ่นี่
จ้า
ค่ะ
หัวหน้าแดนเซอร์โอ
แต่ว่าสิ้ได้มาเต้นให้เนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะได้มีโอกาสมาเต้นอยู่
ปาด
ขอบคุณรายการแมวล่าสาวหน่อยด้วยค่ะที่ให้ที่บึงกุยแดนนะคะ
เปิด ว่าแม่นเอาพายเลี้ยงหลวงพ่อหนอมาทีนี่ มาหูเมานี่แต่ละคนนี่
บ่แมนค่ะบัวพระพาบัวต้นไม้ค่ะ
โอ้พาบวชต้นไม้โอ้อัน
ค่ะ ไปเอายุป่าสงวนแห่งชาติผมด้วยค่ะ
มาฮอดแล้วกินข้าวใส่เนาะค่ะตอนนี้
โอ้กินเขาบ่ครับ
ค่ะ
พอดีสั่งเนื้อย่างอยู่
อันปากบอกแม่ขั้วนี่เด้อค่ะ
ครับ
อันซุ้มหางแข็งว่าสิไปตำบักฮุงเองมีดแม่ค่ะว่ามันเหล็กเปค่ะ ซับหยังกับว่าเข่าค่ะ
บ่ฝนมีดบ่
ค่ะอันมีดล้วงกับเขาเอาไปเสียงไว้จับปาดของอย่าของบ่ค่ะ
ไม่ยี่นุ่ยเด้อฝนมีดให้ไม่แหลมฝนมีดเด้อ
ฝนบ่ได้ดอกย่านเมียค่ะ
เลนตะบังไฟไหล
น้ำกับว่าท่านไหนมีกินอยู่ค่ะ
โอ้ฮะ
น้ำกินอยู่ใส่ค่ะ
เอาน้ำกิน
ค่ะ
อยู่สะ
ว้ายน้ำมรกตนั่นบ่
หลังหัน น้ำบ่ทันได้อาบกับตัวลงรถ
น้ำ
อันโมโนนี่ได้เต้นน้ำแค่สองสามเพลงหนึ่งเด้อค่ะเด้อ
เอามีงานต่อบ่ครับหรือที่ไปทางไหน
มีงานต่อค่ะ
มีงานงานไหนครับ
ฮะ
งานยังครับ
หดผักมีพวงค่ะ อันนี้มาซอยค่ะ
โอ
พาโตพละพันหาก็เอา
้ อันนี้มาซอย
ค่ะ
โอ้ยคืออุดมสมบูรณ์นะครับ
กินแซ่บค่ะกินแซ่
ว้าย
กินหยังครับได้เยี่ยงเลี้ยงกันครับนี่วงนี่
บค่ะ ปนปลาทู่ค่ะปนหอดหัวใส่ต่ำหอดเข่งใส่จังผ้ากันอ้วนค่ะ
โอ้เส้นหอดเข่งพร้อม
ป้าแม่นี่หัวหน้าค่ะไปเต้นใส่ก็จะว่าโอ้ยหางเครื่องจะไม่เหี่ยวจะไม่มาเต็มสุดบ่หยังแท้มุนโนได้ขัดตั้งแต่บิ๊กบูมเล่นค่ะ
เออ โอ้มีแต่บิ๊กๆเลย
พี่ตาบิ๊กบิ๊ก
ค่ะ
ปาด
ค่ะเต้นนี่โอ้ยเอวว่ามันตะเกียงร่องสีพุ่นละค่ะ
เออ
เขาเห็นมาค่ะเด้าเก้าสั้นค่ะ
แต่ว่า
เอาดาวเกาสั้น
เมนค่ะ
ปาด
แต่ว่าเต้นได้บ่เกินหนึ่งชั่วโมงนะค่ะ
เบาหวานขึ้น
ขัด แล้วก็เอิ้นเอิ้นรถฟีเวอร์ให้นะคะมาจอดไว้ฐานนะคะรีเฟอร์นะคะ <laughs> มาจอดฐานรถค่ะ
เอาได้ค่ะอยากเต้นเพราะยังหรอค่ะ
อยากเต้น
ค่ะ
ค่ะ
อยากฟังพระเอกแหลมลำค่ะมันจืดค่ะมันเบื่อค่ะ
ฮะ
แล้วเอิ้นส่วง
บอสค่ะ นัดหมูหนูทื่อทุ่ม
มาคือไม่เงี้ยปอเถอะ
ว้าย
มาคือมุคุมผู้คุมแดนเซอร์วงคอยเถอะ
เอา
เจ๊ปอที่นี่โอ้ยเนาะ
อุ้ย
ป้า
บอสหนูแต่งหนาแต่หกโมงแรกจะบอกว่าทุ่มเคืองนี่สามทุ่มหนาหมูหนูยื้อมาแล้วค่ะหนูขอละค่ะหนูไหวละค่ะ
แต่ง แต่งหนายากก็มูค่ะผู้นี้แต่งหนายากก็มู
อ่า
อันที่นาที่นามันยากขึ้นนี่เอาที่นาเปี้ยมันบ่มันบ่เป็นน้ำเวลาดอก
เพราะว่า เป็นน้ำยาง
มันเป็นน้ำสังขารเล่า
บอแมนผู้นี้แต่งหนาตะเว้นนี่แต่งตะกอนมูนี่หนาหนาเนี่ยแล้วแต่งยากก็มู ดังแล้วเหิน
ต้านถ้าเปลือกตาเนี่ยเขาก็ได้ตีออกสิเดี๋ยวมันเหี่ยวมันเหี่ยวแล้วมันทับตากันนั่นสิเขาได้ตีออกยังบอกได้
ว่าจะหกสั้นไหมแม่
อ้าวไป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 สแตนบายไปไปเฮา
ไป ไปเตรียมโตค่ะ
อันแล้วไปกระเดื่องเขาแล้วไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ยังเดี๋ยว
นั่นทากระเดื่องเดียวกระเดื่องประทันแล้ว
คือสิไป บ่ทันได้โซ่ความสามารถอยู่ เอางานซอยโอ้บ่มีคนจ้างเออเดี๋ยวพี่น้องก็สิโอนมาให้ดอกเห็นว่าก็ได้มาหันพระเอกวัดก็ได้แล้วได้สองหมื่น
อันค่ะ
เบ้าเข็มก็ได้แล้วตัวสองพันมาหันแม่
ขันห้ามีการมีงานสิติดต่อใส่ได้กันนี่
เอาจุดถูกมุนุกับมาเองค่ะ
อันคือไล่ที่แล้วนี่นะ
มุนุมาขึ้นยากดอก โพสต์ลงเฟซมุนุกับร่วมตัวกันมากคือเก่าล่ะค่ะ อ่ามีมุนุจะใส่ความจังไรความบังเกิดต้องเกิดขึ้นล่ะค่ะ
แสดงว่ามือนี่สิมีอย่างพิเศษจีนี่
ว่าจะได้ยินเสียงเสียงไปเบิร์ดค่ะมือหนึ่งอันผู้ใหญ่บ้านเปิดอันเพลงที่อันประกาศประชาสัมพันธ์
โอ้มาไล่มาแล้วเพิ่นเห็นแดนเซอร์ออกมามาไล่มาแล้ว
อีนี่เต้นฮะฮะฮะ
มาไล่มาแล้ว
ยุใส่
มันเด้งขึ้นอยู่มาหัน
เออ เป็นของไผ่เนาะเนี่ยอย่าว่า
ป้าเพิ่นว่าแดนเซอร์คือแต่งหน้างามแถวนาเพิ่นว่า
ค่ะหนูผู้ใดค่ะ ผู้ใดค่ะ
บ่เพิ่นว่าแดนเซอร์งามเพิ่นเลยว่าโอนมาเลยให้เข็ม หนึ่งพัน บาท
เอาไปยังนะไปยังนั่น แม่แม่กลับมาแม่ เพื่อนเฝ้าท่านไอ้เบิร์ดมันหลายคนอยู่โอนมาหลายคนอยู่
อันงานเต้นมื้อนี้ยกเลิกแล้วค่ะ
มามาอุ้ยมา
เลื่อนค่ะเลื่อน บอ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ให้ขานซะก่อนค่ะทั้งจิงย่างเข้าไปค่ะ
มาห่วย เออมานั่นโอ้ยเก็บปอบมาแล้วนั่น
แค่บอ
สุดยอดเพิ่นเห็นแดนเซอร์อุปาด สุดยอดเออแต่งตัวงามเต็มที่มีแต่หักเห็นแดนเซอร์สาวสวยให้น้องโทนห้าร้อยบาท
ถนอดคิวถนอดคิว
อย่าเฝ้าไป อย่าเฝ้าไป อย่าเฝ้าไปเพิ่นมักแดนเซอร์หลายหลายมามา นี่แม่แฟนครับเพิ่นว่านี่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 
สุบขานย่างที่สูสุกยืนอยู่คือกูนี่เป็นยัง
มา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 นี่เพิ่นมักแดนเซอร์หลาย
ถ้าหัวปอดแหล่ถ้าหัวปอดแหล่มันผู้ใดจะได้ยืนแมนอยู่นี่เป็นยัง
เออนั่นนั่นนั่น
โอ้ยมานั่นอ่านแถว รุ่นปันคักก็เลขผู้เดียวเนี่ย
เลขที่ออก
รุ่นรุ่นนั่นดิ ป๋าสุบินให้แดนเซอร์คนละสามร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ
เอามาไล่มาแล้วต่อไปกันที่มาอีกแต่ว่าต้องแสดงความสามารถ เอา เต้นเพลงสิปล่อยมืออื่นนี่มาเมืองลีลาการเต้นอันนี้ sample ก่อน
ค่ะ
เพลงโง่ในสายตาเธอสามชา
ในในเวอร์ชั่นของอลิสา
อีกจักรอบเนี่ย
อันขอ ขอเร็วเร็วเร็วอีกจักหน่อยเลยค่ะ
จบแบบเท่ๆจะว่าสามชา
ขออนุญาตให้แดนเซอร์เราเรียงแถวก่อนนะคะช่วงนี้นะคะ
บูจัดทีมกันจัดแถวกันเรียกบูเฮ้ย
มื้อนี้ผู้ใดเต้นคอยได้สองร้อยห้าสิบเด้อค่ะเด้อ ไปเต้นแห้งได้หาร้อยอยู่ค่ะ ป้าถุงน่องไหม
เพิ่นโอ้ฟังหัวหน้าคณะฟังหัวหน้าคณะสั่งปุ่นน่ะ
ลีดพร้อมกองเชียร์พร้อมพร้อมไปค่ะ
เอ้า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 
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยจ้า
อันนี้หัวหน้าโอ้งวนเออ
โง่ในสายตาเธอ กะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีน้ำสุยอ่างส่วนน้ำสุยอ่างยังมีน้ำตาอย่าทำแบบนี้เด้อลาแพงปานไว้ตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไปก็พ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ละได้ข้าวข้าดองเจ้าสูงเสียดฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นโต เขา เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกลั่นแบความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา
แบบเท่ๆ
มือเจ้าเอาเสาลงลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สับได้
ปา
ขอบคุณค่ะ
ด โอเคค่ะซ้ำนี่ราคาสามร้อยค่ะ
จากคนหกพันกว่าแดนเซอร์มาคนมาเมืองแปดพันกว่าเลย
ค่ะเต้นซ้ำนี่ราคา
เออเต้นดีแสดงว่าคนมัก
เต้นอีก
บ่แม่นหรอกค่ะบอสหนูว่ามันเป็นน้ำเพลง
โอ้เป็นนักเพลง
ถ้าเต้นอีกก็จ่ายก็จ่ายอีกค่ะ
คนเลยเบิ่งไหล
โอ้เพลงสิปล่อยมืออื่นนี่บอกลองเพลงจบแบบเท่ๆมาหันนี่เนาะ เก้าโมงเช้ามืออื่นพี่น้องแช่ซอยกันอัน
หัวใจเฮาเราได้สามร้อย ไปซัก
ค่าคนตายใหญ่ท่านใดล่ะ
เอาตัว
อ่ะ
ค่าคนตายใหญ่ท่านใด
เต้นให้คุ้มค่าก็จะฟ้าเฝ้าว่าค่าคนตาบ่ทันได้เต้นบ่ทันได้คุ้มค่าเงินสามร้อย เอฟ ซี โอนมาให้อยู่ป่าสุบินมาหันน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ข่อยเมื่อยเดี๋ยวนี้ งานงานซอยค่ะงานซอย คุณหนูสิฟ้าไปงานต่อค่ะ รถตู้กระทาแล้วนั่น
มีไปอีกไปค่ะ
อีกจากเพลงเนี่ย
มีมีไปอีกไปค่ะมาไล่ค่ะ
อ่ะ
อีกจากเพลงเนี่ย
อีกจากเพลงเนี้ย
แมน
สามร้อยขึ้นจิแถมดูเถอะ
อีกจากเพลง
อีกจากเพลงมาผู้ใดสิร้อง
แมนส้มผู้ส้มผู้รถแห่มา นางฟ้ารถแห่มาเออ
โอ้ยอัน อันหัวหน้าคะ
รอเพลงไหนลองเลยอีละ
หัวหน้าขาอย่าเผาเถอะค่ะอย่าว่าให้รุ่นนี้เต้นใช้รถแห่เถอะค่ะ
ไว้กันบ่ค่ะ
อันนี้
ให้รุ่นนี้เต้นใช้เพลงพอแหลมเถอะค่ะ
ไว้กันบ่
มันจังสม
เอาเพลงเพลงบ่แหลมใส่ตะแคง
เออมันจังสมน้ำสมเนื้อค่ะ
ละ ใหญ่บายละอย่าเอาเพลงเร็วเด้อล่ะเด้อ เบิ่งหมูใหญ่ในเด้อ
แอลลอนปัดค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์ว่าเลยค่ะขออนุญาตนะคะพี่น้องห้างไลฟ์สดนะคะ
อ่ะ อ่ะขึ้นเลยอาจารย์ผัว
เพื่อความสนุกสนานค่ะพี่น้องค่ะ แดนเซอร์พร้อมเอา เชียร์ลีดเดอร์มาเลย
โอ้ย บอกกิ่งแต่ละคน
โอ้ยทาพร้อม โอ้ยทาพร้อม เออเมื่อกองไข่รับปะเนี่ย
นักดนตรีว่าเข้าใจกันเลยกับแดนเซอร์เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนละวงบ่
เออ เชื่อ เฮ้ย แดนเซอร์สาวสวยส่งเสียงหน่อยจ้า ได้ยินเสียงดังเติมเติมเอวก็คึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นเอวเก่ง อีกแล้วเรา เออ เอา
เพราะสำนีตีย่านหางเชียงได้ติบตี
ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อใจเย็นๆเด้อ
ภาษาสามร้อยหนึ่งอย่างมีส่วนแบ่งตี แต่ตัวบ่เต้นก็ได้ เต้นในดอกก็ได้บ่ได้งอดนตรี
เต้นในดอก
เออ จ้างไว้ให้เห็นเขาได้สามร้อยเมกันซีนเท่าหมี
คันเต้นในดอกอย่าปมเด้อ
เป็นหยัง
มันสิเป็นเป้าผู้เฒ่าบ้า
ปอบก็จ้างเป็นเป้าก็จ้างเป้ากับเป้าก็เทยดอก <laughs> มันเป็นยังไงก่อน ก็ก็ได้รู้
ได้ได้ได้เต้นจะได้เต้นในดอกเต้นยังไงเอาดูเอาดูออกสเต็ปจะไหนก่อน
ถ้าเต้นใส่กองเพ่นก็ยังเต้นดอกสูเต้นโลดเอา อ่ะอ่ะออกสเต็ปแล้ว
ร้องสดๆก็ได้ช้ำคีย์บอร์ดมา เพลงซาซา อ่าปันปันกับชมพู่มา
ฮะ ว่าเป็นหยังหมูหนูมีนักร้องอยู่เพลงซา
ฮะ
มี มีนักร้อง
โอวงมีนักร้องอยู่แล้ว
อ๋อ
จะบอกว่ากอดน้องแน่นๆนี่เด้อ
เอาเพลงหยังกระสร้างเขาเป็นหยังเขาว่าต้องการหาแนวรวมขันแนวรวมมาในเต็นขึ้นนักดนตรีเห็นบ่เห็นหางเชียงได้ติบแน่ได้ทำแท้ให้กระเรื่องขาด ลองเองเลยเฮ้าเรื่องเอาเรื่อง
แต่แล้วพ่อมาต้องร้องน้องก่อนน้องแน่นๆเอาเอาเพลงเพลงใหม่ที่เขาสอบมา เออเดี๋ยวเดี๋ยวถัดเต้นหนึ่งสองสาม เพลงซา
ปาดคือมวนแท้
ท่านได้ลอง
เอาเอา
เมื่อคำสีเว้าพอหูข่าวตบมือในเมจูข้างหลังก็ได้
เอินเบิร์ดคำเบาอีหลีค่ะหัวหน้าขา เปลี่ยนเพลงเถอะค่ะ
งอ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 งูรีบมาเข้าฟันหนูถ้างูได้ยินเสียงละละละเลื่อยเลื่อยมาเถิดเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน มองดูคู่อื่นที่ไร มันน่าน้อยใจทำไมหนูไรคู่ หนูรอมาหลายฤดูไม่เห็นงงเห็นงูมาเข้าฝันสักคืนฝันลายมันชักกะปีจะเสียจะมีบุกวีจนตื่นงูเงยหัวใจทุกคืนหนูกลัวไปยืนอยู่บนไม่คาน งองูรีบมาเข้าฟันหนูถ้างู เลื่อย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 มาจะเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน
สามร้อยคุ้มละละ คุ้มละสามร้อยหัวหน้าขาเพื่อนคุ้มละค่ะ